นี่ก็คิโดชิโดมิซึโบมินะคะ ก็นี่ก็โคโนฮะนะคะ อีกอีกกล่องนึง เอ้ย อีกถุงนึงก็คือ เออ แกะดี แกะสิลูก แกะ แกะ แกะดีมาก นี่นะคะก็จะเป็น เย่ ชุด อาจจะอ่ะครบเซตนะคะ นี่ก็เป็นพี่ครูเกเกมเมอร์ เกียนเกมเมอร์ นี่ก็พี่ไอตูนนะคะพ่อแม่ได้กล่าวไว้ และนี่ก็คือพี่กิฟเล็กนั่น พี่กิฟเล็กนะคะคิตตี้มาสเตอร์ นี่ก็พี่กิฟปุรีนะคะ ก็ อืม นี่ก็พี่ มิสวะเกจิ เอ้ย มิสวะคิวจินะคะ นี่ก็พี่โซระนะคะ เฮ้ย นี่ก็พี่รันเปียวนะคะ ก็ส่วนนี้ก็พี่คิวมอนกับพี่นิวคุงนะคะ ก็ทั้งหมดนี่นะคะ ก็รวมเป็นประมาณ ประมาณประมาณประมาณเท่าไหร่ช่างแม่งเถอะโถโถโถ ก็นะคะก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ